ครับลำน้องปุ๊ก
เล่นต่อไปครับเล่นได้
ปุ๊กปั๊มบอล
เล่นได้ก็เล่น
บอลอยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ดเขาขยันเล่นครับหมายเลขสิบเจ็ด
อ่า
สิบห้าได้บอลหนาสิบห้าต้องระวังครับสิบห้ามีความเร็วแล้วแต่มาแล้วยิงลูกบอลโอ้โหติดแทนหลังครับเกือบไปอีกแล้วครับ
โอ้ ย อ่า
ไปชั้นแรกผู้เล่นแดนหลังครับ
คู่คู่ดูคู่หน่อยเฮ้ย
บอลอยู่ที่ปุ๊บแค่ครับให้จึงผ่านครับหนึ่งสกัดออกไปในตรงตัด
เป็นลูกเตะมุมของ น้องฟลุกครับ
หาคู่หาคู่เลย
ทีมโรงพยาบาลมาได้ยังครับโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมายังครับ
มายังครับถ้ามาแล้วมารับ
มาแล้วมาเต็นท์เลยครับ
มารับคุณครูหน่อย
มาเช็คเบาหวานข้างๆผมสองคนเนี่ยครับ
นะ คุณครูเช็คความดันหน่อยครับ
นี่กินไปสี่โลกว่าเนี่ย
ก็ยังยืนนั่งยิ้มไม่หยุด
ข้าวกล่องเมื่อกี้เจ็ดขีดแล้ว
นะ ตู้เย็น
นี่จับสักห้าวันนี่เบาหวานแดกเลย
นะ ก็กระเซ้าเย้าแย่กันไปครับนะอยากให้
เดี๋ยวฉันหลับ
คืนเพลงอยากให้คืนเพลง
จะพลิ้งเองครับ
นะ
การสนุกสนานตามภาษานะครับบอลการกุศลนะครับ
ครับ
เตะมุมครับของทีม
บอล
ตะปุก
สิบห้าแม่
ปั่นเสาแรก
จะปั่นเสา วนเข้าไปเลยแต่ไม่เข้า สิบสี่ครับน้องฟุกให้สิบสี่ให้สิบสี่
มาที่ธนโชติธนโชติ
ธนโชติ
ออกซ้ายครับยังไม่ให้ครับ
ไม่ให้ให้เพื่อนสามสิบ
คือหลังมา หมายเลขสิบโอ้ยยิงเองครับสามสิบ
โอ้โห นี่ ครับเป็นลูกยิงคลายความกดดัน
ต้นเอาบอลต้นเอาบอลน่ะ ใกล้เลยใกล้เลย
เล่นแล้วนะครับ
ก็เปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ
ใช่ครับ
เปิดโอกาสให้เพื่อนๆนะครับได้มาร่วม เล่นและร่วมทำบุญครับแต่ต้อง save ตัวเองกันทั้งสองทีมนะครับสองทีมครับ
มากัน มากันเยอะก็
บางทีมนี้ก็มีผู้ที่มีอายุมากนะครับอายุมากก็ save save กันไว้นะ
ได้ครับ อ่า
มาชมครับธนโชติ
โอ้โห
โชติคืนคืนแล้วคืนหลัง
กองหลังสิบเก้า ไม่ผ่าน
สมศักดิ์ครับออกบอลไปทางขวา นี่ครับผู้เล่นประสบการณ์ครับทรงศักดิ์นี่ แบงค์ทรงศักดิ์
บอลจังหวะดีนะครับบอล
มาที่ผู้ใหญ่แบงค์เบิ้ลจังหวะเดียวทรงศักดิ์แม่แล้วนี้
โอ้โห ออกไป เป็นลูกเตะจากประตูของน้องฟุก
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
เก้าเปิดบอลยาว
โดนเคียวไปได้ไหมห้าสิบห้า
ครับ
พี่ลบ พี่ลบแกก็